พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกาย คู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนลูกาบทเรียนจากพระคัมภีร์กิจการบทที่1ข้อ1พระธรรมข้อที่1ข้าพเจ้าได้เขียนหนังสือก่อนหน้านี้แล้วโอท่านเทโอฟิลัสเกี่ยวกับบรรดาสิ่งซึ่งพระเยซูได้ทรงตั้งต้นกระทำและสั่งสอน จากการแนะนำหนังสือก่อนหน้านี้เรารู้ว่าข้าพเจ้าในที่นี้คือนายแพทย์ลูกาซึ่งติดตามอัครทูตเปาโลในพันธกิจประกาศข่าวประเสริฐและสร้างคริสตจักรของท่าน ลูกาเป็นผู้เขียนหนังสือกิจการของอัครทูตภายใต้การดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านไม่ได้เผยชื่อตนเองในงานเขียนของท่านและไม่ได้กล่าวถึงตัวเองร่วมกับคนเหล่านั้นที่เป็นประจักษ์พยานของพันธกิจของพระเยซูคริสต์โดยเป็นอัครทูตเปาโลต่างหากที่กล่าวถึงลูกาในคำทักทายของท่านที่มีต่อคริสตจักรลูกาแพทย์ที่รักทักทายปราศัยพวกท่านพระธรรมโคโลสีบทที่4ข้อ14อย่างไรก็ตามมีหลักฐานปรากฏภายในหนังสือกิจการเองที่พิสูจน์ว่าลูกาเป็นผู้เขียนหลักฐานดังกล่าวพบได้ด้วยการที่ท่านใช้สรรพนามพวกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อบรรยายพันธกิจของเปาโลซึ่งบ่งบอกถึงการที่ท่านอยู่พร้อมหน้ากับคนเหล่านั้นมี3ส่วนในหนังสือกิจการที่ลูกาใช้สรรพนามพวกเราพระธรรมกิจการบทที่16ข้อ10ถึง40ระหว่างการเดินทางประกาศข่าวประเสริฐครั้งที่2ของเปาโลในคริสตศักราช 49 ถึง 50 กิจการบทที่ 20 ข้อ 5 ถึง 21 ข้อ 18 ในตอนท้ายของการเดินทางประกาศข่าวประเสริฐครั้งที่ 3 ของเปาโล ในเดือนเมษายน ถึงพฤษภาคม คริสตศักราช 57 กิจการบทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 28 ข้อ 16 ระหว่างการเดินทางไปทะเลสู่กรุงโรมในคริสตศักราช 59 ถึง 60 แบบอย่างของลูกาในการรับใช้พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมใจและปราศจากการเรียกร้องความสนใจมาสู่ตนเอง แสดงให้เห็นว่าท่านเชิดชูคุณค่าของผู้อื่น สิ่งนี้เตือนใจเราให้รับใช้พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมตนและการให้ความสำคัญว่าผู้อื่นดีกว่าตัวเราเอง พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 3ยิ่งกว่านั้น ลูการับใช้ในฐานะผู้ร่วมงานของเปาโลด้วยความรู้ความชำนาญทางแพทย์ที่ท่านมีฉันใด เราก็ควรจะใช้พรสวรรค์และความสามารถที่พระเจ้าประทานแก่เราเพื่อรับใช้พระผู้เป็นเจ้าด้วยความภาคเพียรฉันนั้น คุณจะตอบสนองการทรงเรียกของพระผู้เป็นเจ้าให้ประกาศข่าวประเสริฐณที่ใดก็ตามที่พระองค์ทรงวางคุณไว้หรือไม่คำอธิษฐาน พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้ทำตามตัวอย่างของนายแพทย์ลูกาเพื่อรับใช้พระองค์โดยใช้สิ่งที่พระองค์ประทานแก่ข้าพเจ้าเพื่อประกาศข่าวประเสริฐโดยสัมผัสและเปลี่ยนแปลงหลายๆชีวิตเพื่อพระเกียรติสิริของพระองค์ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เราใช้ของประทานที่พระเจ้าทรงมอบให้เราในการทำพันธกิจของพระองค์ให้สำเร็จในการประกาศข่าวประเสริฐในการเทศนาสั่งสอนหรือการอบรมเลี้ยงดู ขอพระองค์เมตตาให้เรากระทำด้วยความสัตย์ซื่อ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน